สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เมื่อโรนัลโด้กลายเป็นดาวซัลโวโลก ซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสทำประตูที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในเสื้อทีมชาติ ทำให้เขาแซงหน้ากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดระดับทีมชาติของโลกไปซะแล้ว และยังไม่หยุดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า แทบไม่มีใครคิดว่าอีก สิบหก ปีถัดมา คริสเตียโน โรนัลโดจะกลายเป็นดาวซัลโวผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ระดับทีมชาติ เขาสร้างสิ่งนี้มาด้วยตัวเอง ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ในเวลานั้นค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฤดูกาลที่สอง โดยใช้เวลาช่วงซัมเมอร์ที่สหรัฐอเมริกา ในขณะที่เขาหายหน้าไปจากอาการบาดเจ็บข้อเท้า ตอนเขาอยู่ที่นั่น เขาได้พบกับอาเบลซาเวีย อดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตัน และเขาก็ได้บอกถึงความปรารถนาของตัวเองกับอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกส ผมไปที่โรงแรมและคุยกับเขา เขามองมาที่ผมและพูดว่า อาเบล สักวันผมจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ในปี สองพันห้า ซาเวียกล่าว วิธีที่เขาแสดงออก วิธีที่เขาพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บ มันทำให้เห็นถึงความคิดของเขาในตอนนั้น นักเตะบางคนอาจรู้สึกผิดหวัง เมื่อพวกเขาได้รับบาดเจ็บ แต่เขาได้แสดงออกอย่างตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำแบบนั้นให้ได้ ไม่ใช่ความผิดเลยใช่ไหมล่ะ ที่โรนัลโดจะคิดแบบนั้น ย้อนกลับไปตอนที่เขายังเป็นเด็กดาวรุ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอน เขาได้รับฉายาว่านูเดิลหรือไอ้ก๋วยเตี๋ยว จากบรรดาเพื่อนร่วมทีม เนื่องจากรูปร่างที่ผอมบาง ซึ่งเขาก็ไม่ชอบมันเลย เขาเริ่มออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ และเขายังทำมันแบบไม่หยุด เมื่อเซ็นสัญญาย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสาม เขาทำงานอย่างใกล้ชิดกับมิกเคลก อดีตโค้ชด้านความแข็งแกร่งและความฟิตของแมนยูไนเต็ด เขาขอให้โค้ชช่วยเขากลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุด สตาร์โปรตุเกสจะซ้อมด้วยการใส่น้ำหนักที่ข้อเท้าเพื่อพัฒนาการเล่นของเขา และจะซ้อมคนเดียวในสนามหลังเนินเขาเพื่อฝึกเทคนิคให้สมบูรณ์แบบ โดยปราศจากแรงกดดันจากการถูกคนรอบข้างตัดสินว่าผิดหรือถูก เขาจะไม่มีความสุขเลยเมื่อเขาทำอะไรพลาดไป มันแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของเขา เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองพลาดแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คอสซินยา อดีตกองกลางทีมชาติโปรตุเกสกล่าว บางคนเห็นเขาอารมณ์เสียในสนาม เพราะการจ่ายบอลไม่ดี หรือบางทีก็ยิงไม่ดี และผู้คนก็เข้าใจผิด คาแรคเตอร์ของเขาเป็นแบบนี้ ผมยังถามมูรินโญ่หลังการซ้อมเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตอบกลับมาว่า ปล่อยมันไปเหอะ เดี๋ยวมันก็พร้อม เปลวเพลิงในตัวโรนัลโดยังคงร้อนแรงต่อยอดไปเรื่อยๆ โดยมีนานี่เพื่อนร่วมชาติ และแอนเดอร์สันย้ายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของโรนัลโดในปี สองพันเจ็ด นานี่ที่ค้าแข่งกับออร์แลนโดซิตี้ในปัจจุบันเล่าถึงความสนุกและเกมการเล่นที่ทั้งสามมีที่บ้านในเชเชียของโรนัลโด ขณะที่พวกเขากำลังลงหลักปักฐานในอังกฤษ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา นักเตะอายุน้อยสามคนที่ชอบแข่งขันกันในทุกๆวัน เรามีสนามเทนนิส ปิงปอง สระว่ายน้ำ เรามีทุกอย่าง ดังนั้นเราจะมีการแข่งขันทุกอย่าง ไม่เว้นแม้กระทั่งที่บ้าน และนั่นทำให้เราดีขึ้นในทุกๆวัน มัน perfect บางทีเราก็แข่งกันว่าใครจะเป็นคนถูกในแต่ละสถานการณ์ มีคนพูดอะไรบางอย่าง และเราก็จะเถียงกันว่าอันไหนจริง ใครพูดถูก ด้านนูโน่ โกเมส อดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกส อธิบายถึงโรนัลโดว่า ความแข็งแกร่งทางใจและความเป็นมืออาชีพของเขา คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นๆ เมื่อมองย้อนกลับไป คุณกำลังพูดถึงผู้เล่นที่แข็งแกร่งและมีสมาธิ มันเป็นเรื่องยากที่จะเปลี่ยนสิ่งนั้น เขาได้รับแรงหนุนจากการเล่นให้กับทีมชั้นนำของโลก โดยโค้ชที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดี แต่สำหรับผม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสภาพจิตใจของเขา การซ้อมพิเศษ การอุทิศตัวเพื่องาน การควบคุมอาหาร เทคนิคการซ้อม และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ความมุ่งมั่นที่ทำให้เขากลายเป็นสัตว์ร้ายที่ครองตำแหน่งระดับท็อปของโลกฟุตบอลมานานกว่าทศวรรษครึ่ง นอกจากนี้ความปรารถนาที่จะเป็นผู้ชนะและเหนือกว่าใครๆ ก็ปลูกฝังในตัวเขามาตั้งแต่อายุยังน้อย นานี่เล่าถึงตอนที่อยู่ในแคมป์เยาวชนเดียวกันกับโรนัลโด ซึ่งเขาไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างสนาม เพราะเขาไม่ได้ฟรีคิกจากการถูกทำฟาวล์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่มีวันลืมก็คือ เรากำลังเล่นทัวร์นาเมนต์กันอยู่ และเขาถูกทำฟาวล์แต่ไม่ได้ฟาวล์ และอีกทีมก็ทำประตูได้ เขาไปที่ม้านั่งสำรองแล้วก็ร้องไห้ โค้ชเข้าไปหาเขาแล้วก็พูดว่า มาเหอะนายอย่าทำแบบนี้ เราต้องพยายามต่อไป เดี๋ยวสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นเอง จากนั้นเขาก็กลับมาในสนามและเขาก็โกรธมาก มีบอลครอสมา เขาจับบอลสองจังหวะแล้วตอกส้นเข้าประตู มีเพียงเขาคนเดียวที่ทำได้ ทุกคนก็แบบว่าว้าว และผมก็แปลกใจมากกับท่าทีของเขาในวันนั้น การได้เห็นคริสเตียโน่และพฤติกรรมของเขาทำให้ผมรู้ว่าทำไมเขาถึงเก่ง นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกคนบอกว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุด ผมเริ่มมองเขาและคิดว่าผมต้องปรับปรุงตัวเองบ้าง ตอนนั้นผมก็เก่งนะ แต่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาเลย ด้านแนวคิดนั้นถือเป็นจุดแข็งของโรนัลโด ถึงแม้ว่าเขาจะผลักดันตัวเองไปสู่ทีมชุดใหญ่ เขาก็กลายเป็นที่จับตามองโดยโกเมส เล่าถึงนักเตะวัย สิบแปด ปี ที่ตอนนั้นถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสาม เขาแตกต่างจากนักเตะอายุน้อยคนอื่นที่เราเคยเห็นมาในทีมชาติ เขาสร้างความประทับใจให้เราด้วยทักษะของเขา ความปรารถนาของเขาที่ต้องการจะดีขึ้นในทุกๆวัน ความต้องการที่จะปรับปรุงหรือเรียนรู้ เขาเป็นนักเตะที่ต้องการเรียนรู้อยู่ตลอด ครั้งแรกที่เขามาอยู่ในกลุ่ม เขาจะชอบพูดและรับฟังพวกซีเนียร์เสมอ เราใช้เวลาหลังพักการซ้อมมาซ้อมยิงประตูด้วยกัน เขาเริ่มต้นตำนานของการเป็นนักเตะที่ดีที่สุดกับประตูแรกในนามทีมชาติพบกับกรีซในรอบแบ่งกลุ่มยูโร สองพันสี่ ซึ่งเป็นลูกโหม่งในนาทีที่ เก้าสิบสาม จากการแอสซิสต์ของหลุยส์ฟิโก้ ทัวร์นาเมนต์นั้นจบลงด้วยความอกหักของโรนัลโด้เพราะโปรตุเกสพ่ายกรีซในรอบชิง เขาจบด้วยการทำสองประตู ในยูโร สองพันสี่ เราตระหนักว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก โกเมสกล่าว เขาเป็นและยังคงเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่เหมือนเดิม วิธีการทำงานและวิธีการเล่นของเขา มันชัดเจนว่าเขาจะเป็นนักเตะชั้นนำ ผมเลยบอกว่าตอนนั้นเขาเป็นคนพิเศษและเขากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ ยิ่งเขาก้าวหน้าในอาชีพเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสถิติต่างๆมากขึ้น เขาไล่ทำลายสถิติของแต่ละคนเป็นว่าเล่น และมันก็ชัดเจนว่าเขาเป็นคนเขียนชื่อตัวเองลงบนหน้าประวัติศาสตร์ เขาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนยูและมาดริด แถมยังคว้าแชมป์ลีกอังกฤษ สเปนและอิตาลี มีประตูในทีมชาติทุกรูปแบบ รวมถึงแฮตทริกในเกมเพลย์ออฟก่อนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ในการปะทะกับสลาตันอิบราฮิโมวิชของสวีเดน ซึ่งนั่นทำให้เขาก้าวไปถึงบัลลงดอร์หนึ่งในห้าสมัยของเขา เหนือสิ่งอื่นใด เขานำทีมชาติโปรตุเกสไปถึงถ้วยแชมป์ระดับเมเจอร์ครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ เขามีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ยูโร สองพันสิบหก โดยทำไปสามประตูระหว่างเส้นทางสู่รอบชิง และมีบทบาทสำคัญกับการคว้าแชมป์เนชั่นลีกในปี สองพันสิบเก้า ทุกวันนี้เขากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีกที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประตู และยูโรรอบสุดท้ายอีก สิบสี่ ประตู แม้ซัมเมอร์ที่ผ่านมาโรนัลโดจะอกหักกับการป้องกันแชมป์ยูโร แต่ตอนนี้เขาได้ก้าวผ่านสถิติของอาลีดาอี ในการพังประตูระดับทีมชาติมากที่สุดในโลกไปแล้ว โดยเขาทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกในสีเสื้อโปรตุเกส และจะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอน เมื่อคุณมองไปที่ร่างกายของเขา มันไม่เข้ากับอายุเลย เมื่อคุณเห็นฟอร์มของเขา เขายังดูสดและเด็ก และด้วยเหตุนี้เขาจะเล่นต่อไปได้อีกนาน กระแสร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่ เสื้อปีศาจแดงเบอร์ เจ็ด ของคริสเตียโน โรนัลโด ทำเงินจากการขายออนไลน์ได้มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ภายในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง กระนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังถอนทุนคืนไม่ได้จากการซื้อโรนัลโดมาจากยูเวนตุส เสื้อแมนยูหมายเลขเจ็ดที่ปักชื่อคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส ถูกขายทำเงินได้มากกว่า สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท ภายในระยะเวลาแค่ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่ปีศาจแดงประกาศยืนยันให้โรนัลโดกลับมาใส่เบอร์ เจ็ด อีกครั้ง ตามรายงานจากเว็บไซต์ เลิฟเดอะเซล ดอท คอม ระบุจำนวนดังกล่าวถือเป็นสถิติใหม่ด้านการขายเสื้อภายใน สิบสอง ชั่วโมงของพรีเมียร์ลีกหลังจากการสำรวจผ่านร้านค้าออนไลน์ทั่วอังกฤษมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง ขณะที่โรนัลโด้กลายเป็นผู้เล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ขายเสื้อได้มากที่สุดเหนือทุกคนในตอนนี้ ซึ่งก็รวมถึงแจ็ค กรีลิชดาวดังคนใหม่ของแมนซิตี้ด้วย คาดการณ์กันว่าเสื้อโรนัลโด้พร้อมเบอร์ เจ็ด ภายใต้แบรนด์ Adidas มีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาท ถึง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งนั่นเท่ากับว่าภายในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง เสื้อของโรนัลโด้ขายได้มากถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สี่แสนหกพันสองร้อยห้าสิบ ตัวเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ดอกเตอร์แดน พลัมลีย์ กูรูด้านการเงินของวงการกีฬาระบุว่า แมนยูไนเต็ดจะได้รับเงินส่วนแบ่งเต็มที่ไม่เกิน ห้า ปอนด์จากเสื้อแต่ละตัวที่ขายได้เท่านั้น ซึ่งนั่นเท่ากับว่าปีศาจแดงทำเงินเข้ากระเป๋าจากการขายเสื้อโรนัลโด้ในช่วงเวลาดังกล่าวแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์ หรือ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทเท่านั้น โดยถือว่ายังถอนทุนคืนไม่ได้ หลังจากทุ่มเงิน สิบสองจุดแปดห้า ล้านปอนด์ ซื้อโรนัลโด้มาจากยูเวนตุส